เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดเอาเครื่องมึงโทรอ่ะมันก็จะรู้ดิว่าไม่ใช่กูโทรไปอ่ะ
ฮัลโหล
เออมันล็อก
ฮัลโหล
มันไม่ทันแล้วมาแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่ไหนวะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
ฮัลโหล
ได้ยินไหมเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลอะไรเยอะได้ยินไหม
นะ
ได้ยินป่ะ
ได้ยิน
เออ มึงอยู่ไหนวะ
ได้ยิน
ดีเลย์ปะเนี่ย
ฮะ
อยู่ไหนวะ
ดีเลยดิรออะไรอ่ะแป๊บนึง
<laughs> เราขึ้นเสียงเลยนะ
อะไรเนี่ย
มันโทรมาว่า
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับสวัสดีครับผม
เอออยู่ไหนวะ
ฮะ
อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่างฮะอยู่บ้าน
อยู่ข้างล่างเหรอ
ฮัลโหลใช่
เออเหรอ เออ
ทำไมพี่
มึงได้ขึ้นไปห้องกูเปล่าวะ
ไม่ได้ขึ้นดิ เพิ่งมา
จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่คนอื่นมันบอกว่าแบบมึงขึ้นไปห้องกูแบบไป เล่นอะไรก็ไม่รู้อะ
ใช่เหรอ
เออกูก็งงอยู่
ผมเพิ่งมาถึงเนี่ย พี่
กูก็งงอยู่ว่าแบบไปไหนได้ทำไม
เขียนพูดแล้ว
เหรอ ใช่เหรอ ผมเพิ่งมาถึงเนี่ยผมไปนอนคอนโดเพื่อนมา
เออ จริงปะเนี่ย
ใช่
เหรอ
เอา อันนี้คือผมพี่แกล้งผมปะเนี่ย
จะแกล้งมึงทำไม ไม่มันแบบจริงจัง
เหรอ เอาพี่คุยกับพี่วอได้เลยผมเป็น พี่วอเป็นพยานเลย ฮัลโหลอะไรวะ
อืมเปิดลำโพงไหมเนี่ย
อะไรนะ
เปิดลำโพงไหมเนี่ย
ไม่เปิดใช่ไหม
โถ่เอ้ย ที่อ่านได้ทำเป็นรู้ดีนะอุตส่าห์โทรไป อุตส่าห์โทรไปอุตส่าห์โทรไปแกล้งน้องให้บัฟบัฟน้องนี่แบบว่าแบบมึงไปทำอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยมึง
อะไร
ไอ้เหี้ยเปิดลำโพง อ้าว
โดนแกล้งกลับแล้ว
อะไรคุณไปทำอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
จบจบ
นะคุณโดน
เราเสียงขึ้นมาข้างบนเลยอ่ะ
แหมทำงานกันเป็นทีมเลยนะ
เฮ้ย
เป็นทีมเลยนะ กูโดนแกล้งคืนได้ไงวะเนี่ย
เอ้าเปิดลำโพงเหรอ
จบแล้วมันจบแล้วแค่นั้นแหละ
อ่ะ รู้เรื่อง
ไอ้ คิดแผนตั้งนาน
งั้นพูดตามนั้นเลยตามที่ Shopee ส่งมาเลยกับพี่วอ
แล้วแล้วใครเป็นคนคิดโจทย์ให้มาแกล้งผมเนี่ย
คิดเอง
ฮะ
กูเนี่ยแหละคิดเอง มึงมึงมันน่าแกล้งที่สุดละ
ใครซื้ออะไรมาไก่ปิ้งเหรอ
แค่นั้นแหละ
<laughs> ก็คือ mission fail นะฮะอันนี้
เซ็งว่ะ เซ็งว่ะ เซ็งว่ะ
เราเป็นคนไว้ใจคนง่ายด้วยนะ ถามว่าเปิดลำโพงไหม เขาบอกปิดแต่จริงเขาเปิดเธอก็น่าจะรู้อยู่ว่าเขาเปิดลำโพงกันอยู่ข้างล่าง
แล้วข้างล่างอ่ะ มันมันสะใจมากทุกคนคือถ้าเกิดผมลงไปตอนเนี้ย คือผมจะขายขี้หน้ามากๆมันจะขายขี้หน้ามากๆถึงมากๆเพราะข้างล่างมันมีไอ้ปัดไอ้บอลไอ้พร้อมบิ๊กบูมพี่วออยู่
บีเวอร์นะมีบีเวอร์มา
มีเวอร์มั้งอะไรเนี่ยซึ่งถ้าเกิดผมลงไปก็แบบว้ายมึงโดนกูแกล้งมัน คือเสียฟอร์มงั้นคืนนี้ผมจะไม่กินข้าว
เราไม่ลงไปกินข้าวข้างล่างเลยอ่ะ
ผมจะผมจะไม่ลงไปข้างล่างแล้วผมจะ ผมจะอาบน้ำ แล้วก็นอนไปเลย มันก็น่าจะจบค่ำคืนนี้ จากที่จะทำให้น้องกลัวกลายเป็นน้องแบบว่าแบบ พี่มึงไม่โง่ไปคิดแผนมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยแบบนิดนึงที่จะคิดอะไรนิดนึงจะแกล้งให้ฉลาดนิดนึงรัดกุมหน่อย จบ ภาพในหัวคือแบบน้องมันอยู่คอนโดเพื่อนอยู่
เออมันไปวันเพราะวันนี้มันไปคอนโดเพื่อน
ก็เลยเข้าใจว่าแบบน้องมันอยู่คอนโดเพื่อนแล้วแบบเฮ้ยไม่มีใครให้ปรึกษาอย่างเงี้ย จบ จบหมด อืมเซ็ง เซ็งเลยครับท่าน เฮ้ย
เฮ้ยใครมันแกล้งน้องกูวะ แกล้งน้องกูวะ
อ๋อ
เฮ้ย
หัวหน้าแก๊งเหรอ
อย่าเข้ามาเป็นแก๊งเลย
ต้นต้นทีครับพี่ผมผมไม่รู้ผมไม่รู้พี่
พี่สั่งสอนเลย
นี่
ไม่ กูเห็นไก่ปิ้งที่ไหนแบบน่ากินมาก
เออไม่ไหนวะ
ไปแล้ว
จบ จบ ถือว่าแบ็คมึงดีมึงรอดตัวไหม อันนี้แบ็ค
แล้วมาตอน
ไม่
แบ็คมึงดี
ไหนอ่ะ
ไม่คือผมไม่รู้ตอนแรกแล้วแบบ
ต้องเดินวนด้วย
แล้วผมผมก็ถามแบบ
แบบแบบนักเลง
พี่พี่อ่านแบบเอ่อพี่อินโทรมา
มึงเหวอแล้วเมื่อกี้มึงเหวอแล้วมึงเกือบโดนกูแล้วอีกนิดนึง
พี่อยากจะบอก
อีกนิดเดียว
ใช่แล้วเราก็เลยบอกพี่อ่านว่าเนี่ยพี่พี่อ่านพี่อินโทรมาอย่างนี้ พี่อ่านก็เลย
โอ้ยไปเถอะ
แค่นี้แหละ
พี่บุ๊กไป